สนับสนุนโดยแปลนรังนก
สวัสดีค่ะ เป็นข่าวบันเทิงกับซันดี้โสภิดาสุขันโทค่ะ ภาพยนตร์แบบโบราณนั้นนั้นนะคะ ถ้าจะชมให้สนุกและมีอรรถรสค่ะ ต้องอาศัยนักพากย์ค่ะ ซึ่งถือเป็นมนต์เสน่ห์สำคัญในการชมภาพยนตร์ค่ะ
คุณทิ้งเคยรู้จักคุณสินชัยมาก่อนหรือเปล่า
เคยครับ ผมชกกับเขาและลูกน้องของเขา จนได้เงินพนันไปซื้อควาย
อ๋อ อย่างนี้เองมิน่าล่ะถึงได้พูดเรื่องหมูหมา
ไม่ได้หาชมกันง่ายๆแล้วสำหรับภาพยนตร์ที่ต้องอาศัยการพากย์เสียงสดๆของนักพากย์ซึ่งเป็นมนต์เสน่ห์สำคัญของการชมภาพยนตร์แบบโบราณ ซึ่งที่เห็นนี้ก็เป็นการพากย์ภาพยนตร์เรื่องแสนรัก ภาพยนตร์ในยุคหนัง สิบหก มม ที่นำแสดงโดยมิตรชัยบัญชาและเพชราชวราช โดยการพากย์ในอดีตนั้น ผู้พากย์หนึ่งคนจะต้องพากย์หลายตัวละคร คุณพัชรีพรมานะต่อ ผู้พากย์เสียงเพชราในครั้งนี้เล่าว่าการพากย์หนังหนึ่งเรื่องไม่เพียงแต่จะพากย์แต่เสียงนางเอก บางครั้งต้องพากย์เสียงตัวร้ายและเสียงเด็กไปพร้อมๆกันด้วย อย่างในเรื่องนี้ต้องพากย์เสียงถึงหกตัว ซึ่งในอดีตก่อนพากย์ก็จะมีโอกาสได้รับชมภาพยนตร์ก่อนที่จะพากย์จริงเพียงรอบเดียว
เป็นยังไงบ้างจ๊ะบุญทิ้ง เจ็บมากไหมโอ้ยฉันใจร้อนไปเองอะขับรถมาซะเร็วเชียวแล้วก็บีบแตรอีกด้วยทำให้ควายของฉันมันตื่นอะรับผิดชอบมาหนึ่งเรื่อง ผู้หญิงจะมีสิบคนห้าคน ก็ ต้องรับผิดชอบในงานของเราค่ะ
ถ้าเกิดหลายๆตัวเข้าฉากพร้อมกันก็จะเปลี่ยน
ก็นี่ค่ะ ก็จะยากตอนนี้ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบทุกอย่างค่ะ สมองหูตาต้องดีต้องว่องไวค่ะ ต้องต้องดูทั้งบทและดูทั้งจอ ตัวไหนพูดหรือยัง ตัวไหนยังไม่พูด เวลาดาราพูดในปากก็จะนอกบทไม่ได้ พอหันหลังข้างปุ๊บก็ใส่ได้
ส่วนคุณสุทธิชัย สุทธิศักดิ์นักพากย์รุ่นใหม่ผู้พากย์เสียงมิตรชัยบัญชาและอีกหลายๆตัว บอกว่าการพากย์ให้ตรงปากนักแสดงและอารมณ์ตัวละครคือความยากของการพากย์หนังแบบสดๆ แต่นี่ก็คือเสน่ห์สำคัญของการชมภาพยนตร์แบบโบราณ
ช่างเห็นก็จะต้องบอกตำรวจให้เขาจับขามไม่ต้องถึงตำรวจหรอกครับเงินและทองผมก็ไม่ต้องการตอบแทนที่อย่างใดเมื่อเป็นลูกของท่านก็เอาคืนไปเถอะไม่พ่อฉันไม่ไปหรอกถึงพ่อจะไม่ใช่พ่อจริงของฉันแต่พ่อก็เหมือนเจ้าชีวิตของฉันพ่อซื้อชีวิตของฉันด้วยความรักและเอ็นดูเลี้ยงให้ฉันรอดตายด้วยหยาดเหงื่อและความเหนื่อยยาก
มันยากตรงปากของหนังนะเราเราต้องพยายามจับปากหนังให้ได้มากที่สุด แล้วก็อารมณ์ feeling เราต้องใส่ใส่ลงไปในตัวแสดงนักแสดงเขาแสดงอารมณ์แบบแบบไหนเราก็สร้างสร้างอารมณ์และพากพากลงไปให้ให้ให้ตรงตามอารมณ์ของของนักแสดง ถ้าลักษณะการพากย์ของหนังหนังเก่ากับหนังใหม่จะไม่เหมือนกัน ถ้าหนังใหม่ก็คือต้องเน้นในการฟังเสียง แต่ว่าถ้าถ้าเป็นหนังเก่าเราต้องใช้ตาให้มากกว่าการฟังเสียง เพราะว่าถ้าเป็นหนังเฉพาะหนังเงียบแบบนี้ เราต้องดูแล้วพยายามจับปากเขาให้ได้ แล้วพากย์ให้ให้ลงปากเขามันยากตรงตรงจุดนี้ครับ
ด้วยวิวัฒนาการความบันเทิงที่ปัจจุบันสามารถบันทึกเสียงภาพยนตร์ได้ตั้งแต่การถ่ายทำ ทำให้ปัจจุบันการชมภาพยนตร์แบบพากย์สด จึงมีให้ชมเฉพาะในงานที่อนุรักษ์ภาพยนตร์แบบโบราณเท่านั้น เรียกว่าสำหรับนักพากย์ในอดีตนั้นต้องมีความสามารถเฉพาะตัวมากๆ เพราะว่าต้องหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยต้องสามารถพากย์ได้หลายตัวละครเลย เมื่อกี้ก็หนึ่งท่านเมื่อกี้นักเสียงพากย์ผู้ชายต้องพากย์ทั้งพระเอก ทั้งคนแก่ทั้งตัวร้าย ซึ่งถ้าตัวละครเนี่ยมาพร้อมกัน เขาก็ต้องตั้งสติดีๆ แล้วก็เปลี่ยนเสียงให้ทันในการพากย์ฉากนั้นๆด้วย
ใช่
ประสาทให้ดีด้วยนะคะว่าตอนนี้พากย์เป็นใครอยู่ตัวไหนอยู่เก่งมากๆเลยนะคะ
ยากเนอะโอ้มันสุดยอดมากเลย
พี่ปิงน่าจะทำได้อยู่นะคะ
ไม่ได้มั่วๆกันไป
ขอบคุณพี่แคนดี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้คือเป็นข่าวบันเทิงค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าแล้วก็ปิดท้ายกันที่